วันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอเชิญร่วมงานเปิดเนตรพระพุทธเบญจรัตนมณี หลวงพ่อสำริดและสืบสานประเพณีไทย ณ วัดหนองปล้อง ประธานเปิดพิธีว่าที่ร้อยตรีอิทธพล บุพศิริ นายอำเภอวังไซพูน มีพิธีบวงสรวงชุมนุมเทวดา พิธีเปิดพระเนตร พิธีสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมบารมี พิธีบุญแจงกระดูกบรรพบุรุษ และสรงน้ำพระภิกษุสามเณรพร้อมทั้งรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์โดยพระเกจินั่งปรกอธิษฐานจิตสี่รูป พระครูพิพิธธรรมเวท ศิษย์หลวงพ่อพิธ เจ้าอาวาสวัดขมัง พระครูพิทักษ์คุณากร เจ้าคณะตำบลหนองปล้อง เจ้าอาวาสวัดคลองน้อย พระสมุวิรัตธรรมธีโร พระครูพิมลสุนทร ศิษย์หลวงพ่อเตียง เจ้าอาวาสวัดเนินยาว อย่าลืม วันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมงานเปิดเนตรพระพุทธเบญจรัตนมณี หลวงพ่อสำริดและสืบสานประเพณีไทย ณ วัดหนองปล้อง อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร พิจิตร